มื้อนี้สาวยูจะมาเปลี่ยนเคราควายใหม่ค่ะพี่
งัวเฮาเพิ่งเอามาใหม่
ควายควาย
โอ้บ่
ควาย
ควาย ควาย
ควาย
ควายเฮาเพิ่งเอามาใหม่นะครับ
ควาย ควาย
เอาควาย <laughs> เป็นควายเขาปล่อยฝูงมาเนาะ เฮาก็ยังบ่เคยถูกจูง หรือว่ายังบ่เคยถูกล่ามเชือกมาก่อนนะ เฮาก็จะมาฝึกเอาพี่น้อง เฮามาฝึกเอา แล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากที่ใส่สายตะพาย เปลี่ยนสายตะพายเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิฝึกจูง ฝึกจูง ฝึกทำความคุ้นชินกับเชือก
มันงามบ่
เออ ใส่ข่อยวะ
เออ
เจ้าก็สิฮู้ตัวเวลาข่อยมาไส ไปไสมาไส สนเจ้าก่อนดีบ่ เจ้าเลาะเก่ง ดึง ดึง ค่อยๆ จัดไปนำ เออ ค่อยๆ เชือกเก่ามันนะครับ เฮาก็ตัด เชือกเก่าเฮาก็ตัดเลย ตอนจะเกี่ยวอีกรอบนึง
ใส่บักวินฝั่งทางนี้ สอดยัง <laughs> ทุลักทุเลแหน่จักหน่อย สอดใส่บักวินฝั่ง
งานเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดครับ พัง
นี่พี่น้อง
เอาสนเชือกนะครับ สอดเข้ามาในห่วง ดึงนะครับ
ตอนนี้เฮาก็ได้เอาควายออกมาล่ามแล้วค่ะ เอามาฝึกย่าง
นี่เชือกกันบิดที่บ่าวตอมใส่ มันก็ตรงนี้ก็จะเป็นห่วง เห็นบ่ จูงเชือกของเขา ใส่เชือกกันบิดให้เรียบร้อยนะครับ กันมันเชือกมันบิดแล้วก็ของกันเนาะ ก็จะปล่อยเขาทำความคุ้นเคยกันกับเชือกเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวยูจะมาเปลี่ยนเคราควายใหม่ค่ะพี่น้อง เปลี่ยนตะพายใหม่ให้เพิ่นนะคะ ควายเนี่ยสาวยูเพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ สองแม่ บ่าวต้อมเพิ่นตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แม่บุญมีกับแม่บุญมาค่ะพี่น้อง ควายเพิ่นเป็นควายฝูงเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้คุ้นกับเชือก เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเป็นควายฝูงมา บ่มีเชือก บ่ได้ใส่เชือก แล้วเคราเนี่ย บ่าวต้อมเพิ่นว่าเพิ่นจะเปลี่ยนใหม่ มันบ่งามเนาะค่ะนี่ บ่าวต้อมเพิ่นได้ถักมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ใส่หมากวินมาเรียบร้อยแล้วนี่ บ่าวต้อมเพิ่นนั่งถักให้สาวยูเรียบร้อยแล้ว บัดนี้บ่าวต้อมก็จะมาเปลี่ยนเคราของควายสองแม่นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ก็จะมาเปลี่ยนใหม่ มันบ่งาม เพิ่นว่าจะเฮ็ดให้งามๆเลย จะได้เป็นสาวงามนะ มาอยู่ในคอกนำกันนี่ก็เปลี่ยนเป็นสาวงาม แต่งตัวใหม่ เฮ้ย งามขึ้นเพิ่นว่า บ่าวต้อมว่าค่ะพี่น้อง นี่สาวยูเพิ่งไปเอาเพิ่นมาอยู่นำค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็คุ้นดีเด้อค่ะพี่น้อง สาวยูว่า นี่เพิ่นให้จับ ตอนแรกสาวยูคิดว่าเพิ่นจะบ่คุ้นเพราะว่าเพิ่นเป็นควายฝูงควายปล่อยเลี้ยงส่วนหลายนะคะพี่น้อง อาจจะบ่ได้คุ้นกับมือเจ้าของจังซี่นะคะเพิ่งได้มาเมื่อวานเมื่อก่อนค่ะพี่น้องนี่ สาวยูก็จับเพิ่นได้อยู่เพิ่นก็คุ้นอยู่ก็ได้อยู่นี่ก็ค่อยฝึกกันไปเนาะค่ะคนเนี่ยถ้าแต่งตัวใส่เสื้อผ้างามๆขึ้นทาแป้งแต่งหน้านี่ก็จะสวยควายก็คงสิคือกันเนาะค่ะพี่น้องถ้าเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนสายเพิ่นใหม่เนี่ยก็คือสิงามขึ้นเดี๋ยวมาให้บ่าวต้อมเปลี่ยนเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาถามเบิ่งกันค่ะว่าวิธีเปลี่ยนของบ่าวต้อมเพิ่นเปลี่ยนแบบใดอันนี้เพิ่นก็ทักมาให้สาวยูแล้วค่ะ เดี๋ยวสาวยูจะให้บ่าวต้อมมาแนะนำอุปกรณ์สู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่ามีอีหยังแหน่เพราะว่าบ่าวต้อมเพิ่นเป็นคนถักคนสานเองเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้ก็คือฝนสิตกนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าบ่าวต้อมมาค่ะแหมบ่าวต้อมมาแล้วมาแนะนำพี่น้องให้พี่น้องเพิ่น เบิ่งเพิ่นฟังนำแหน่ว่ามีอีหยังแหน่นี่บ่าวต้อม
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs>
มื้อนี้เราจะมาเปลี่ยนเชือกเข้างัวเนาะ กะอันนี้กะบ่าวต้อมได้ถักมาเรียบร้อยนะครับ เป็นเชือกตะพายเนาะ นี่จะเป็นเชือกตะพายตัวหนึ่งจะใส่อยู่2เส้นเนาะก็คือเชือกอ่องข้อกับเชือกตะพายร้อยรูจมูกเนาะครับ จะใส่ตัวละ2เส้นแล้วก็มีหมากหวินเนาะสีเหลืองๆนี่หมากหวิน แล้วก็มื้อนี้บ่าวต้อมก็ได้ถัก สายกันบิดมานำเนาะสายกันบิด คืองัวนี่งัวเฮาเพิ่งเอามาใหม่
ควายควาย
โอ้บ่
ควาย
ควายควาย
ควาย
ควายเฮาเพิ่งเอามาใหม่นะครับ
ควายควายบ่
เอาควาย <laughs> ควายเฮาเพิ่งเอามาใหม่นะครับมันก็เป็นควายเขาปล่อยฝูงมาเนาะเฮาก็ไป ขอแบ่งเพิ่นมาเนาะครับก็ยังบ่เคยถูกจูงหรือว่ายังบ่เคยถูก ล่ามเชือกมาก่อนนะเฮาก็จะมาฝึกเอาพี่น้องเฮามาฝึกเอา แล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากที่ใส่สายตะพายเปลี่ยนสายตะพายเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิฝึกจูง ฝึกทำความคุ้นชินกับเชือก ลึงเนาะให้เขาคุ้นเคยกับเชือกนะครับ เดี๋ยว
ลึงคืออะไรคะ
ลึงคือคุ้นเคย
<laughs> ลึง
<laughs> ลึงคือคุ้นเคยเดี๋ยว เข้ากับมาเริ่มกันเลยกะสิจับแนวใดดอกบาดนี้ <laughs> อ้ายเคยเฮ็ดแต่งัวพี่น้องบ่ฮู้ว่าควายมันแห้งขนาดใด
ต้องลองใส่เบิ่งได้นี่บ่ต้องว่า
บ่ต้อมบ่เคยจับ
มันงามบ่
ควายเทื่อ เบ้ยใส่ข่อยวะ
เออเอากะสิลองจูงเบิ่งเนาะบ่นี่คุณก็เชือกอยู่เนาะข้อยก็
บ่แล้ว เจ้าก็สิฮู้ตัวเวลาข่อยมาใส่ไปใส่มาใส่ เอาไปเริ่มกันเลยบัดนี้
ไปไป
เอาถือบัดนี้สาวอยู่ สนเจ้าก่อนดีบ่เจ้าเลาะเก่ง
ไป ไป
เอาถือเดี๋ยววิธีการสนตะพายนะครับวิธีการสนตะพาย บ่าวต้อมกับสาวอยู่ก็ได้เฮ็ดคลิปลงไป ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเนาะมีอยู่ประมาณ2คลิปแหละเดี๋ยวจะ เอาขึ้นโชว์ตอนก่อนจบวิดีโอเนาะก่อนจบคลิปนี้เนาะเดี๋ยวจะขึ้นโชว์ให้พี่น้องสามารถคลิกเข้าไปเบิ่งได้เลยนะครับผู้ใดอยากเบิ่งวิธีการสนตะพายงัวเนาะแต่ว่าก็มีงัวน้อยอยู่ตัวนึงเดี๋ยว หลังจากที่เฮาเปลี่ยนเข้าควายแล้วเดี๋ยวเฮาจะไปสนตะพายแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้สนมื้อใด ยังบ่ทันว่างพี่น้องเดี๋ยวจะลงวิธีการสนตะพายให้พี่น้องเบิ่งอย่างละเอียดอีกทีนึงเนาะครับเนาะ
อ่ะเดี๋ยวบอกพี่น้องอีกเนี่ยพี่น้องค่ะเสือกเนี่ยบางคนเพิ่นบอกว่าเสือกที่ถักเนี่ย ซื้อเอาก็ได้จะง่ายแม่นค่ะซื้อเอาก็ได้ก็ง่ายคือกัน
เคยซื้อมาแล้ว
แม่นแต่ว่า
แต่ว่า
สาวอยู่ก็บ่ต้อมเคยซื้อมาแล้วมันสั่นค่ะเพิ่นขายแล้วมันสั่นเคยไปซื้อมาหลายร้านแล้วเนาะค่ะแล้วเพิ่นเฮ็ดมามันสั่นเพราะว่า
สั่น มันสั่น
เพิ่นก็แค่วาเดียวบ่ถึงวาเนาะบ่ต้อมเนาะมันสั่น
เพราะว่า ถ้าเอามาใส่งัวน้อยเนี่ยจะพอดีแต่ถ้าเอามาเปลี่ยน ใส่งัวควายที่มันตัวใหญ่อะมันก็จะสั่นเกินไปเฮาก็แก้ปัญหาโดยการถักเองเนาะ
แม่น
ส่วนวิธีการถักเด้อพี่น้องบ่าวต้อมก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับ
แม่น
ย้ำนะครับบ่าวต้อมเฮ็ดคลิปไปแล้ววิธีการถักผู้ใดอยากถักเป็นเดี๋ยวบ่าวต้อมจะเอาลงช่วงท้ายคลิปเนาะมันก็จะขึ้นโชว์ว่าวิดีโอถัดไปอ่ะพี่น้องก็กดเข้าไปเบิ่งเลยนะครับเด้อ
เดี๋ยวจะลงให้เบิ่ง วิธีการถักบ่ต้อมลงมาให้เบิ่งอย่างละเอียดละค่ะตัวนี้นี่คือเฮาก็สามารถกำหนดได้เนาะค่ะเฮาซื้อเชือกเป็นกิโลมาแล้วเฮาก็แทกใส่กันกับงัวกับควายที่เฮามีอยู่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่แล้วเฮาก็กะใส่เอาว่าเฮาสิเอายาวส่ำใดเฮาสามารถเลือกได้แต่ถ้าเฮาซื้อแบบที่เพิ่นถักขายแล้วมันสั่น
<laughs> วิธีการถัก มันสั่น
มันได้บ่ถูกใจ
สั่นนำแพงนำ <laughs> ถักเอาเองดีกว่าเฮาซื้อเชือกมาเนี่ยเฮาจะประหยัดเงินได้หลายนะครับเนาะโอเค
ไป
เซฟทุนเฮานำเริ่มเลย เชือกมาครับ เอาเชือกมา คล้องเขาเลย
ใส่เอาตัวใดของ
เอาบ่วงมันคล้องเขา ขึ้นเทิงพุ่นขึ้นเทิงพุ่น
เป็นเทิงนี่บ่
ขึ้นเทิงพุ่นละขึ้นเทิงเอาดึงไว้เด้อ ดึงไว้เด้อ ดึงค่อยๆจัดไปนำ ค่อยๆ โอเคโอเคนี่ละระดับนี้ละ เชือกเก่ามันนะครับเฮาก็ตัดเชือกเก่าเฮาก็ตัดเลย ตัดออกเลย เชือกเก่ามัน เชือกตะพายนะครับ เส้นหนึ่งเนี่ยบ่าวต้อมความยาวมันก็คือ บ่าวต้อมจะเอาไว้อยู่วาหนึ่งนะวาหนึ่งกับอีก แขนหนึ่งนะครับ ส่วนทางนี้จะถักนะครับส่วนทางนี้จะบ่ได้ถักหยังเนาะ แล้วที่นี่สายเก่าเขาเนาะบ่าวต้อมจะตัดออกเลยนะครับนี่ตัดออกเลย แล้วที่นี่เวลานี่เขาก็จะเอา แบบง่ายๆเนาะผู้ลางคนก็จะเอาออกแล้วก็แย่สอดหูดังใหม่เนาะครับเนาะ จะสอดใหม่ก็ได้ก็ง่ายดีคือกันเนาะแต่ว่า บ่าวต้อมเบิ่งแล้วงัวควายเขาบ่ดื้อเนาะก็คือเดี๋ยวเราจะสอดใหม่เลยก็แล้วกันนะ ทิศทาง ต้องสอดทางนี้ นะครับ สอดง่ายนะครับ สอดในเลยก็ได้ฮะ ลืมบอกไปพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย หมากวินนะครับอันนี้เขาเอิ้นหมากวินนะครับคือ ต้องอยู่สองข้างเนาะแต่ละสาวอยู่กลับมา
นี่ข้างหนึงอยู่น้ำสาวอยู่นี่ค่ะ
นะต้องอยู่สองข้างเนาะ พอหมากวินอยู่ทั้งสองข้างแล้วเขาก็เอาเชือกสอดเขาในหูนี่นะครับสอดเขาในหูนี่ โอเค แล้วก็จับเชือกกะว่าพอดีพอดีบ่ตึงบ่ตึงบ่ย่านแห้งจนเกินไปนะครับ ไม่ตึงแล้วก็บ่ย่านแห้งจนเกินไปเนาะ
จะได้งามอีหละ
ย่อสิได้งามสิได้งาม
งาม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 เอ้ยจะได้แต่งตัวงามๆต่ออีหละ
ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ บ่ตึงแล้วก็บ่ย่านแห้งจนเกินไปเนาะ แล้วที่นี่บ่าวต้อมก็จะมัดนะครับวิธีการมัด อันนี้คือปลายสนเนาะปลายสนเชือก เขาจะ สอดเข้ามาแนวนี้นะครับสอดหูเข้ามา ไว้จังซี่เนาะวันนี้ก็ มือข้างขวากำไว้เนาะ ข้างซ้ายนะครับเกี่ยว นะครับ เกี่ยว ถอยหลังนะครับ เกี่ยวถอยหลังครับซอยอยู่
โอ้อีหละอีหละ
เกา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 
สิได้งามต่ออีหละ
เกี่ยวถอยหลังไปเรื่อยนะครับ
เออ
คุณมาออกไป ออกไป
คุณมาอย่ามาแทรกโมที่ละอีหละ
เกี่ยวถอยหลังไปเรื่อยนะครับ
ว้ายว้ายเขียวว่าแปลงสิมาแลบลิ้นใส่กันจังได๋โอ้ย
เกี่ยวถอยหลังไปเรื่อย
ว้ายนี่มาแลบลิ้นใส่กันจังได๋โอ้ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
เกี่ยวถอยหลังไปเรื่อย พอมาหอดสุดตรงนี้นะครับ พอมาสุดตรงนี้นะครับ ให้ ถอยห่วงตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถอยขึ้นมาเนาะถอยขึ้นมาจังสี่นะครับ แล้วก็ มาตอนจะเกี่ยวอีกรอบนึงแล้วก็เอามือ จับไว้ให้เป็นหู แล้วก็เอาสนเสือกนะครับสอดเขาหูนี่นะ สอดเข้ามาเลย นี่นะครับ มันก็จะล็อกพอดีตัวนี้เข้ากับดึงตึงๆปึ๊บ ปึ๊บดึงตึงๆเลยครับ เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ
ก็จะบ่เข่งเกินไป
สวยงามสวยงามคือบ่ตึงแล้วก็บ่ย่านจนเกินไปนะครับ ตรงนี้นะครับจะสวยงามนะครับเนาะนี่สวยงาม นี่ ที่นี่นะครับหลังจากที่ได้ตรงนี้แล้วนะครับ ส่วนมันตรงนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวต้อมก็จะเอาเชือก เอาไฟล่นนะครับเอามีดตัดแล้วก็เอาไฟล่นนะครับ บาดนี้ขั้นตอนแต่ว่ายังบ่เฮ็ดตอนนี้เอาไว้เฮ็ดเทื่อสุดท้ายก็ได้ พี่น้องครับต้องขออภัยอย่างสูงครับถ่ายไปถ่ายมาเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคแบตเบิดครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่เลยครับเริ่มตัวใหม่เลยเนาะพอดีว่าควายตัวแรกนะครับแม่บุญมีที่บ่าวต้อมได้มัดสายตะพายไปเมื่อกี้นี้นะครับก็บ่อยากฆ่าเวลาย้านควายเพิ่นเครียดก็เลยฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วนะครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันใหม่เลยแต่ว่าควายตัวนี้ดิ้นแฮงครับพี่น้องเดี๋ยวจะเปลี่ยนวิธีการจับล็อกควายใหม่เนาะครับ
ปล่อยก่อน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  คอเขาหลุด อ่ะปล่อย
บ่ได้กินหมูแล้วครับแม่บุญมาดิ้นแฮงครับถือว่ายากแฮงตัวนี้เดี๋ยวบ่าวต้อมจะเปลี่ยนวิธีการจับใหม่โดยการ ล็อกคอแล้วก็เข้าคางเรือเนาะเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานของเฮา
เกาข้างก่อนเกาข้างก่อนเกาข้างก่อนคลายเครียดก่อนคลายเครียดก่อนดีล่ะ
เอาย่าหน่อยนึงบ่ต้องย่าเบิดเด้อเอาไว้ดึงนำ
โอ้ยสายุเอาออกไปแล้ว
เอาไว้ดึงเจ้าของนำเด้อ
เออสายุเอาไว้ดีล่ะ
ย่านละบ่
ย่านแล้วย่านแล้ว อ่ะไปไปไป
ย่านหน่อยนึง ย่านหน่อยนึงเด้อ
อ่ะย่านแล้วย่านแล้ว ย่านอีก
ดึงเท่าดึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดึงดึง เอาอย่าตึงไว้ดึงไว้ นี่ละโอกาสนี้ละ
<laughs> ทุลักทุเลก็จะได้ เพิ่นก็จะพยศในจักหน่อย
เหงื่อแตกซิเลย
อ่า
ว่าถ้าบางตัวที่มันยากจังซี่เฮาก็ใช้วิธีการ เอาส้นเชือกตะพายนะครับเนี่ย เอามาต่อกันเนาะแล้วก็ใส่เป็นเทปพันสายไฟหรือว่าเป็น
สกอตเทป
สกอตเทปก็ได้พันเนาะให้มันจอดกันแล้วเฮาก็ดึงปึ๊ดเลย แต่ว่าบางตัว
สายเก่าก็สายใหม่ต่อกันแล้วก็ดึงสายเก่ากลับ
แม่น บางตัวถ้ามันง่ายถ้าบางตัวง่ายนะเฮาก็สอดเอาใหม่พี่น้อง
เข้าไป
เฮาก็สิเอาเชือกลอดเข้าไปใต้
ใต้หู
ขึ้นมางอนต่อครับ
แล้วก็ลอดใต้หูฝั่งนั้นลงมา
แม่น แต่ว่าก่อนอื่นเฮาก็ต้อง เอาเชือกเส้นนี้ลอดเข้ามานี่ก่อน
สอดก่อนเพราะว่าเวลาเฮา
แม่น
ถอดเชือกที่เฮามัดเพิ่นอยู่มันสิได้ถอดออกง่าย
แล้วก็หมากวินหมากที่สอง
หมากวินหมากแรกอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ
หมากที่สองใส่เข้าไป ปึ๊บ หมากแรกอยู่ฝั่งนี้หมากที่สองอยู่ฝั่งนี้ ลอดมาใต้หู ขึ้นมางอนต่อ
สอดเสือกซะก่อน
เชือกก่อน ใต้หู
แล้วก็สอดเสือก งอนต่อฝั่งนั้น สอดเสือกคือการฝั่งนั้น
มางอนต่อ บัดนี้ก็สิมัดได้บัดนี้ สาวยูมาถ่ายฝั่งนี้
เดี๋ยวเด้อ
มาถ่ายฝั่งนี้
อ่ะเดี๋ยวสาวยูถ่ายฝั่งนี้ให้เบิ่ง นี่บ่าวต้อมก็สอดแบบนี้
แล้วก็เอาสนเสือกนะครับสอดเข้าห่วงนี่ ห่วงที่บ่าวต้อมได้ถักไว้นะครับพยายามอย่าให้มันตึงแฮงเนาะ บ่าวต้อมก็สิพยายามบ่ให้มันตึงแฮง เขาจะเอาบ่าวต้อมจะเอาเสือกห้อยเข้ามาในหูนี่แล้วก็เกี่ยวกลับนะครับนี่ เลยครับ เกี่ยวกลับแบบนี้
ไม่แปลก็บ่อยู่
นะครับพอมาสุดตรงนี้นะครับจะยักผมตรงนี้ขึ้นมานะครับเชือกเส้นนี้ ยักมาขึ้นถอยหลังมานะครับ ให้เขาเป็นห่วง เฮ็ดให้เป็นห่วงนะ
เห็นบ่
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เราจะเอาเชือกเส้นนี้สอดเข้าไปในหูนี่
เกี่ยวลบมาอีกเกี่ยวนึงแล้วก็สอดเขาเลย
สอดเขาเลย สอดเขาแบบนี้นะครับ แล้วที่นี่ก็ดึงตึงๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหัดแบบนี้ เป็นการเก็บส่วนเชือกเนาะ บ่มีหลุดครับแห้งดึงแน่นแห้ง ถ้าแห้งดึงแห้งบ่ได้แห้งแน่น นี่ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เราสามารถ ย่านหรือว่าเค็งก็ได้เนาะครับเราจะแกะก็ง่ายครับวิธีแกะก็คือ ยักส่วนนี้ถอยหลังขึ้นมา เดี๋ยวแล้วเนาะอันนี้คือเชือก ตะพาย
สายใส่สายแบบนี้
ต่อไปนะครับเราก็จะเอาเชือกอีกเส้นหนึ่งเนาะ ที่บ่าวต้อมได้ถักไว้นะครับ เชือกอ่องข้อเอามาใส่อ่องข้อเนาะ เราก็จะเอาสอดใส่หมากวินนะครับ หลอดเชือกนี่ก่อน สอดใส่หมากวินฝั่งนี้
สอดใส่หมากวินฝั่งทางนี้
แล้วก็เอาลงทางล่างหลอดไต่ข้าง
เอาลงทางล่างหลอดใต้ข้างมาสอดใส่หมากวินทางนี้เด้อ
มาฟังทางนี้ โอเคบ่
โอเค
สอดใส่วินฝั่งนี้นะครับ
โอเค
สอดใส่เลย
สอดใส่บักวินฝั่งทางนี้สอดยัง <laughs> ทุลักทุเลหน่อยจักหน่อย
ขึ้นมานี่นะ
สอดใส่หมากวินฝั่ง
งานเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดครับ <laughs> ของพัง
<laughs> นี่พี่น้อง
ของพัง
<laughs> ห้างยา
บ่ต้องเดินในเสียเวลาไม่เฮ็ดของใหม่บัดนี้ <laughs> บ่เป็นหยัง ไปใส่เสือกตะพายแล้วบ่เป็นหยัง พยศแห้งนะครับบอกไปก่อน เดี๋ยวเฮาก็จะเอา เสือกอ่องข้อนะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ ปล่อยใส่หมากวินเนาะ ปล่อยไปฟังทางนี้ แล้วก็หลอดมานี้
สอดมาทางหน้า
สอดมานี้นะครับสอดฟังทางนี้ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ แต่เป็นแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นมาเลย ปึ๊บ ตอนนี้ก็จะลอดงอนต่อเขานะครับ มา
ลอดงอนต่อ ลอดใต้หูทั้งพี้
มาทั้งพี้ เขาจะมามัดเขาที่ตรงนี้นะครับ เราจะจัดระเบียบเขา แต่ว่าบ่ตึงแฮงจนเกินไป ประมาณส่ำนี้เนาะ จะมัดเลยบัดนี้ วิธีการมัดก็คือเก่าครับ สอดเข้ามานี่ สอดเข้ามานี่นะ สอดมา จัดระดับให้มันพอดี ส่ำนี้ ประมาณส่ำนี้
ก่อนเฮาสิมัดสิม้วนเชือก เฮาก็จัดระดับบ่ให้ตึงเกินไป
บ่ตึงเกินไป แล้วก็บ่ยานเกินไป
โอเค บ่าวต้อมเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว บ่ตึงบ่ยานเนาะ
มัดเลยบัดนี้
โอเค อ่ะ มัดเลยบ่าวต้อมบัดนี้
วิธีการมัดก็คือกันครับ หมุนกลับหลังครับ พับส้นมันไว้ แล้วก็กลับหลัง เกี่ยวกลับหลังเนาะ ปึ๊บ บางคนว่า อู้ย ควายยังจะดิ้นนะ ดิ้นครับ ถ้าเป็นควายใหม่แฮงดิ้นครับ ถ้าเป็นควายสนตะพายใหม่นี่แฮงดิ้น ตัวนี้นะ ถือว่าเป็นความท้าทาย
การออกกำลังกาย บ่าวต้อม
ตัวนี้ท้าทายเพราะว่าควายเขาบ่เคยถืกเชือกมาก่อน เป็นควายฝูง บ่เคยถืกเชือกมาก่อน เขาก็จะตื่นแหน่จักหน่อย แล้วก็ดิ้นแฮง เขาก็จะเอามาฝึกเอา ฝึกจูงเอานะครับ พันกลับมาเรื่อยๆ เนาะ ส่วนเชือกบ่าวต้อมมันยาวเนาะ ก็เลยต้องพันหลาย เฮากำหนดได้นะครับ ว่าเฮาจะพันหน่อยพันหลายส่ำใด ถ้าเฮาจะพันหน่อย เฮาก็แค่จ่อนเข้ามาอีก
จอนคืออะไรคะ
คืออิหยังวะ
<laughs> จอน จอน
นี่นะ จ่อนคือหยับเข้ามาอีก
โอเค
พอได้แบบนี้แล้วนะ มีส้นเชือก เฮาก็ย่านห่วงตรงนี้เข้ามา
เฮ็ดให้มันเป็นบ่วงแม่นบ่
เฮ็ดให้มันเป็นบ่วงเนี่ย พอได้แล้ว อีกรอบหนึ่งเนาะ เพื่อว่าส้นมันจะบ่ยาวเกินไป เอาส้นเชือกนะครับ สอดเข้ามาในบ่วงนี้ เราก็ดึงนะครับ ส่ำนี้ก็อยู่แล้ว จะเป็นแบบนี้ ตึงตึงตึง พอได้แล้วนะครับ เราก็จะเอามันลงมาฝั่งนี้ เราจะจัดระเบียบมัน
เป็นสองฝั่งเลยแม่นบ่
พี่สาวอยู่ว่า
เด้อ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  ทุลักทุเลแน่เด้อค่ะพี่น้อง
เขาจะอยู่ใส่หูแบบนี้นะ เราจะเอาไว้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ ทุลักทุเลแน่เด้อค่ะพี่น้อง วาย โอ้ย
อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้
อ้าว งามละบาดนี้อีหละ
มันจะเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวสาวอยู่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทางหน้ามัน
เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ นี่จะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็จะอยู่ฝั่งทางนี้ค่ะพี่น้อง นี่ก็จะอยู่ฝั่งทางนี้ โอ้ย งามขึ้นละบาดนี้ โอ้ย
ปล่อยเขา
เชือกกันบิดเดี๋ยวบัดนี้ใส่บ่ ได้บ่ บ่าวต้อม เพิ่นเหยียบเชือก บ่าวต้อมเพิ่นเหยียบไว้
เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอก อุ้ย ต้องเอาตัวนั้นออกก่อนเด้อบ่าวต้อม มันอยู่อ่องคอเพิ่น ตัวนี้จะปล่อยบ่ได้ ต้องเอาตัวเชือกบ่วงออกก่อน
ให้เพิ่นถอยหลังก่อน เดี๋ยวจะเอาไป
เออ
ถอย ถอย
ให้ปล่อยย่านเชือกให้เพิ่นถอยหลัง เอาเชือกบ่วงออกก่อน
เฮ้ย ตกขา เออ ตกขา เอ้ย แม่ดึง
ดึง ดึง แม่ดึง บัดนี้จะเอาเชือกบ่วงออกจากคอเพิ่น
บ่วงจากคอก่อน บ่วงจากคอ อึ๊บ
อ้าว เอาออกแล้ว
ออกแล้วบัดนี้
เอาเชือกบ่วงออกมาแล้ว อ้าว บัดนี้ มา มา มา
ก็ต้องใช้ความพยายาม
ต้องใช้
ต้องใช้ความพยายาม แล้วก็ความใจนะครับ คือบ่าวต้อมนี่ บ่าวต้อมเฮ็ดกับงัวกับควายมาก่อนนะครับเนาะ ก็เลยฮู้วิธีนะครับ สำหรับมือใหม่ก็พยายามระวัง เน้นความปลอดภัยของเจ้าของเป็นหลัก อันนี้คือเชือกกันบิดนะครับ บ่าวต้อมก็ถักเป็นห่วงไว้ ความยาวก็ประมาณศอกหนึ่งนะ ศอกหนึ่ง กะส่วนมันจะขอดหัวแบบนี้ บ่าวต้อมก็จะมัดใส่นี่ บางทีก็มัดใส่นี่นะครับ ถ้างัวควายแบบที่เขาบ่ดิ้นแฮงก็มัดใส่นี่ แต่ถ้าควายที่เขาดิ้นพยศพยศก็มัดใส่นี่เลยก็ได้ แต่ว่าบ่าวต้อมสิมัดใส่นี่ก่อน
อย่า มันจะโดนขาแม่ลูก
วิธีการมัดก็ง่ายๆเนาะ เราก็จะเฮ็ดเป็นเงื่อน เงื่อนแบบนี้นะครับ เขาเอิ้นเงื่อนหยังล่ะ มัดไว้ก่อนรอบหนึ่ง เป็นแบบนี้ เหลือส้นมันออกมา แล้วก็เอาส้นมันคล้องเข้ามานี่ แล้วก็เอามาสุบลงฮูนี่ ที่ว่าฮูหยัง
สูบ สูบเข้าฮู
ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เวลา แล้วเราก็เอาเชือก สมมุติเนาะ สมมุติว่าเราจะเอาไปล่ามนะครับ
แล้วก็เอาเชือกที่เฮาสิผูกไปล่ามแม่นบ่
เอาไปล่าม เราจะเอาไปล่าม เราจะเอาไปล่าม เราก็แค่เอาเชือกที่เรา นี่คือเชือกล่าม เชือกล่าม สอดเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็ขอดหัวมันปึ๊บ หนึ่งขอดก็ได้ หรือว่าสองขอดก็ดี แบบนี้ ปึ๊บ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เห็นบ่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะบ่ได้มัด คือเราจะกัน คือเขาก็บอกอยู่ว่าเชือกกันบิดนะครับ แล้วเวลางัวเขาของงัวเขาพัน ตัวนี้มันก็จะเป็นอิสระเนาะ เป็นอิสระ เวลาควายเขาของควายเขาพัน ตัวนี้มันก็จะเป็นอิสระ
ควาย
เชือกมันก็จะบ่บิดนะครับ เพราะว่าบ่บิดเพราะว่ามันหมุนได้เนาะ อันนี้คือเชือกล่าม
อ๋อ นี่แหละเหตุผลที่เขาเอิ้นเชือกกันบิด
แม่นนี่แหละคือเชือกกันบิด
โอเค พู้น แม่บุญมาแล้วล่ะทางพู้น
แม่บุญมานี่แล้วแล้ว เฮ็ดง่ายแฮง
แม่บุญมาเพิ่นจะบ่ค่อยดื้อเหมือนแม่บุญมีค่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วทางพู้น จูงเพิ่นก็ไป ส่วนแม่บุญมานี่ โอ้ย พู้น พยศคัก
มา ลุกมา
สิละค่ะ
ลุกมา
ควายเพิ่นบ่เคยถืกเชือก
บ่เคยจูง
บ่เคยจูง บ่เคยถืกเชือก นี่ แต่ว่าแม่ นี่เพิ่นน่ะง่ายเลย
มัดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ งาม แล้วก็เบิ่งฝั่งทางนั้น
นี่
เนี่ย ฝั่งทางนี้ก็สวย
ค่ะ
สวยนะครับ
แต่ว่าแม่นี่บ่ทันได้ใส่เชือกกันบิดค่ะพี่น้อง บ่าวต้อมเพิ่นใส่ตัวเดียว ฝั่งทางพู้น เดี๋ยวบ่าวต้อมเพิ่นจะถักมาใส่อีก เดินโชว์ความงามหน่อย
เดินโชว์อีกรอบ
เอา
ไปติล่ะ อย่ามาขวางทางหมู่ ห้วย
วุ่นวายนิดจังหน่อย
เออ
ร้อย สวยงาม
แล้วมันเดินวนอยู่นี่ พ่อต้อม ให้น้องนิน
โอเค เดี๋ยวจะปล่อยวันนี้ สวยนะครับเนาะ ฝั่งทางนี้ก็สวย สวย เดี๋ยว ยืนโชว์หุ่น ยืนโชว์หุ่น ไปวะ โอเค
ต้องมันเลียมือ
เสร็จแล้วก็สวยขึ้น ไง
ผมน้ำหน้า ผมน้ำหน้า
พี่น้องจ๋า ตอนนี้เฮาก็ได้เอาควายออกมาล่ามเนาะค่ะ เอามาฝึกย่าง ฝึกให้เพิ่นคุ้นกับเชือกค่ะ วิธีการใส่เชือกกันบิด เดี๋ยวให้บ่าวต้อมเพิ่นแนะนำเนาะค่ะ ว่าใส่แบบใด เฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ
บุญมีเอ้ย มานี่ มานี่ลูก มา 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 นี่ สาวยุ มาเบิ่งไกลๆ มา นี่นะครับ นี่เชือกกันบิดที่บ่าวต้อมใส่ มันก็ตรงนี้ก็จะเป็นห่วง เห็นบ่ อันนี้คือที่บ่าวต้อมถักไว้เนาะ มันก็จะเป็นห่วงแบบนี้ อันนี้เขาจะหมุนเนี่ย หมุนเป็นอิสระนะครับ เขาจะหมุนเป็นอิสระ จะให้เฮ็ด บ่ให้เชือกมันยุ่ง บ่ให้เชือกมันพัน บ่ให้เชือกมันบิดนะครับ แรกๆ เขาก็จะ บ่าวต้อมจะผูกใส่ไอ้เชือกเข้าก่อนนะครับ เชือกจมูก เดี๋ยวพอเขาเป็นเชือกแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะผูกใส่ตรงนี้ เดี๋ยวพอเขาเป็นเชือกแล้ว เขาก็จะผูกใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงระหว่างเชือกเข้ากับเชือกอ่องคอเนาะ แรกๆ ก็จะยากแหน่จักหน่อยครับ เห็นอยู่บ่ แรกๆ ก็จะยากแหน่จักหน่อยเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวควายเขาตกใจ เพราะว่าครั้งแรกเลยนะครับ ถือว่าครั้งแรกเลย ครั้งแรกของการจูงเชือกของเขาเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ ใส่เชือกกันบิดให้เรียบร้อยนะครับ กันมันเชือกมันบิดแล้วก็ข้องกันเนาะ หลังจากนี้ก็จะปล่อยเขานะครับ หลังจากนี้ก็จะปล่อยเขาทำความคุ้นเคยกันกับเชือกเนาะ เขาก็จะล่ามไว้ ผูกใส่หลักไว้ เอาไว้ที่โล่งแจ้ง เพื่อที่จะให้เขาย่างไปย่างมาฝึกถกขา เวลาเชือกมันข้องนะ เวลาเชือกมันข้อง ฝึกให้เขาถกขา ประมาณนี้